รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะครับกับผมแชมป์ พีรพลครับทุกวันอาทิตย์แบบนี้ 5 ทุ่ม 20 เรามีนัดกันนะครับทางช่อง 3 Variety ช่อง 28 หรือว่า 38 กับเรื่อง โดนโดนเด็ดเด็ดวันนี้คุณผู้ชมจะมีเรื่องราวของคนบินครับ คือทุกปีการแข่งขันบาสเกตบอล NBA จะมีสัปดาห์ All Star หรือว่าสัปดาห์รวมดาวนักบาสคนไหนที่เก่งที่สุดคนทั้งโลกจะโหวตและเขาจะมาแข่งกันมีแข่งยิงไกลมีแข่งสแลมดังสแลมดังก็คือใครเอาบอลยัดห่วงด้วยสไตล์ที่โดนใจคนมากที่สุดคนนั้นจะเป็นแชมป์สแลมดังอันนี้คือไฮไลท์ครับซึ่งทั้งโลกก็อยากจะรู้นะครับว่าในปีนี้ตัวพ่อที่บินสูงโดดไกลสะใจที่สุดจะเป็นใคร คุณผู้ชมที่เปิดดูรายการตอนนี้โชคดีมากเพราะการแข่งขันดังซึ่งครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อ32 ปีที่แล้วนี่ปีนี้ 2559 2016 เป็นปีที่สนุกที่สุด เร้าใจที่สุด รับประกันดูวันนี้แล้วจะสะใจรวมไปถึงการแข่งขันเทนนิสที่ไม่ธรรมดาเพราะนี่เหมือนกับเป็นเทนนิสกีตาร์มันมาเกี่ยวอะไรกับการแข่งเทนนิส วันนี้ก็มีคำตอบแฟนฟุตบอลไม่พลาดแน่นอนฟุตบอลคนดูเยอะลูกยิงที่จะทำให้คุณประทับใจ หัวใจเบิกบานที่สุดแต่วันนี้ ขอเปิดฉากเรื่องแรก เป็นเรื่องของมวยไทย แต่เป็นมวยไทยที่คุณผู้ชมเห็นแล้วคุณผู้ชมจะอยากโดนเตะมาก วันนี้ผมมีเรื่องราวของสาวสวยมาจากยุโรป หน้านี่เป๊ะ นางแบบชัดๆสูง170 เซนหนัก54 กิโลกรัม มาอยู่ประเทศไทย ชีคือใคร ตัวแม่ มวยไทยครับ
ถ้าพูดถึงตัวแม่นักสู้หญิงที่สวย ดุและดัง คงต้องเป็นเธอ รอนด้า เราซี่ นักสู้ UFC ชาวอเมริกาวัย 29 ที่ดังจนได้เล่นหนังระดับโลกอย่าง Furious 7 และได้รับเชิญไปถ่ายแบบลงปกนิตยสารมากมาย แต่ล่าสุดรอนด้าคงต้องหลีกทางให้กับตัวแม่นักมวยไทยชาวเบลารุสคนนี้ ยีคาเทริน่า อดีตนางแบบสาววัย 25 สูงถึง 170 เซนติเมตร หน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตา จนได้รับฉายาว่าบาร์บี้ แต่ขอโทษนะครับ เห็นสวยๆ ใสๆ แบบนี้ เธอเก่งถึงขนาดเป็นตัวแม่วงการมวยไทย ที่เคยคว้าเข็มขัดการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นถึง 3 เส้น ข่าวดีคือตอนนี้เธออยู่ที่เมืองไทยครับ แต่ถ้าหนุ่มๆ คนไหนหลงเสน่ห์ของเธอจนอยากจะจีบก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจเข้าแล้วก็อาจโดนตัวแม่สุดฮอตคนนี้จัดหนัก
นี่แหละครับมวยไทยใครๆก็อยากที่จะเล่นอยากที่จะแข่ง แต่ดูจากหน้าแล้วผมเชื่อว่าเธอคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีการตั้งรับหรือป้องกันตัวดีมากเพราะว่าหน้านี่โอ้โห ยังสุดยอดเดี๋ยวนี้เรื่องของความสวยความงามความหล่อความเท่มันคู่กับกีฬาแล้วครับเก่งอย่างเดียวดีแต่อยากจะไปไกลโลดโลดคุณจะต้องดูดีด้วยดูดีแบบไหนคุณผู้ชม มีนักฟุตบอลผมจะพาคุณผู้ชมไปที่เยอรมันแล้วนะฮะฟุตบอลเยอรมันก็ถือว่าเป็นฟุตบอลลีกที่ดีที่สุดในโลกเพราะว่าเยอรมันเป็นแชมป์โลกเขาบอกว่าเวลาชาติไหนเก่งลีกของประเทศจะต้องแข็งแกร่งแบบสุดๆแต่ สุดยอดดาวซันโวซึ่งตอนนี้เป็นนักฟุตบอลที่ยิงเยอะที่สุดคนหนึ่งในลีกเยอรมันหรือว่าบุนเดสลีกา ไม่ลงสนาม ก็ดังได้ ไม่ลงสนาม กล้องก็จับ ไม่ลงสนาม ก็ไม่ดับเพราะ แฟชั่น โดนๆตัวพ่อ
สำหรับตัวพ่ออย่างเปียร์โอบาเมยังเบอร์ 17 ปีกกองหน้าทีมชาติกาบองของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ฤดูกาลนี้จัดไปแล้ว 20 ลูกครองตำแหน่งรองดาวซันโวในลีกสูงสุดแห่งเยอรมัน คงต้องบอกว่าเขานี่แหละเลดี้กาก้าแห่งเวทีบุนเดสลีกาเพราะไม่ว่าฮีจะอยู่ในหรือนอกสนามแฟชั่นของเขาต้องทำทุกคนตะลึง และล่าสุดตัวพ่อแฟชั่นคนนี้ที่เพิ่งมาดูเพื่อนๆลงแข่งในศึกบุนเดสลีกาในนัดที่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะฮันโนเวอร์ไป 1-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังทำเอาทั้งโลกตะลึงกับแฟชั่นของเขาเพราะทั้งสนามแทบไม่ได้สนใจการแข่งขันเลยแต่จุดสนใจทั้งหมดมาอยู่ที่เขาเนี่ยแหละฮะโอ้โหนี่นึกว่านกเพนกวิน ส่วนนักกีฬาที่มีแฟชั่นแนว Animal แบบนี้ก็มีมาริโอบาโลเตลลี่เบอร์ 45 กองหน้าทีมชาติอิตาลีของลิเวอร์พูลเลยครับ ที่ตอนนี้ถูกเอซีมิลานยืมตัวไป มาริโอมาในแนว Head Chicken หมวกประหลาดประหลาดหน้าตาเหมือนหงอนไก่ ข้ามฟากไปวงการอเมริกันฟุตบอลศึกคนชนคนอย่าง NFL ก็ไม่น้อยหน้าครับ ส่งแคมนิวตัน ควอเตอร์แบ็กชาวอเมริกัน แห่งแคโรไลนาแพนเทอร์สเข้าประกวด ด้วยกางเกงลายม้าลาย นี่แหละเสน่ห์ของวงการกีฬา เพราะบางครั้งสีสันต่างๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในสนามอย่างเดียว
นี่แค่ช่วงแรก เดี๋ยวพักแป๊บเดียวให้เวลาคุณผู้ชมไปห้องน้ำ ไปหยิบทิชชู่มา เพราะว่าช่วงหน้าจะมีลูกเด็ดลูกยิง ซึ่งจะทำให้คุณนั้น น้ำตาซึม ประทับใจ รวมไปถึงผู้จัดการทีมฟุตบอล ที่คนทั้งโลกอยากรู้จักที่สุด พูดเก่งที่สุด อารมณ์ดีที่สุด คนไทยเชียร์มากที่สุด เพราะเป็นผู้จัดการทีมของ จิ้งจอกสยาม ที่ไม่ ธรรมดา เตรียมทิชชู่ เตรียมมาดู ช่วงหน้า ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย